สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเทคนิคการตั้งคำถามด้วย ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ค่ะ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ สำหรับ W แรกคือคำว่า who who แปลว่าใคร ปัญหาที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นกับใคร ใครทำให้เกิดปัญหานี้ ตัวละครในเรื่องมีใครบ้างค่ะ ต่อไปตัว W ตัวที่สองคือคำว่า what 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 แปลว่าอะไร ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องเกิดปัญหาอะไร ในเรื่องจะพูดถึงเรื่องอะไรค่ะ ต่อไปตัว W ตัวที่สามคือคำว่า where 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 แปลว่าที่ไหน ปัญหาหรือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนนั่นเองค่ะ ต่อไป W ตัวที่สี่คือคำว่า when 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 แปลว่าเมื่อไหร่ ปัญหาหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นได้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ และต่อไปตัว W ตัวสุดท้ายคือคำว่า why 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 แปลว่าทำไม ทำไมถึงถึงเกิดเหตุการณ์ หรือว่าเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ คือ H H ตัวสุดท้ายหรือว่าตัวจะมี H อยู่แค่หนึ่งตัว ก็คือ how how แปลว่าอย่างไร เหตุการณ์เป็นอย่างไร และแก้ปัญหาเหตุการณ์นั้นที่เกิดขึ้นอย่างไร ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช มีประโยชน์ก็คือนักเรียนสามารถนำไปใช้ในการตั้งคำถาม และสามารถนำไปใช้ในการอ่านจับใจความสำคัญได้ค่ะ